สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาหา ที่สร้างบ้าน เราจะมาหาที่สร้างบ้านตามคนใน YouTube ที่เขาบอกว่าสร้างกันสวยๆ ข้างล่างครับ คนคนบินขวาครับ ทางนั้นแหละครับ บินตรงไปทางนั้นเลยครับ โอเคครับ ซ้ายนิดนึงฮะ เห็นรูปเห็นหลุมๆได้ไหมครับ น่าจะใช่นะฮะ บินเร็วๆเลย stamina เหลือ เลี้ยวขวา เฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายครับ อุ้ยด้านหน้าด้านหน้า โอ้ อ่าใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย ซ้ายนิดนึง โอ้โหบินขึ้นข้างบนปะ โอ้เมื่อกี้ได้ยินมันเหมือนเสียงตัวอะไรเท้าใหญ่ๆอยู่ บินลงข้างล่างเลย โอ้ งั้นกลับไปที่ตรงกลางตอนกลับไปที่ตรงกลางก่อนดีกว่า เราบินวนหาไปเรื่อยๆก่อนดีกว่า ผมจำได้มันน่าอยู่แถวๆนี้ ขวานิดนึงฮะ ขวาอีก โอเค แป๊บนึง โอเค ได้ ก็มองดูดีๆแล้วตรงนี้มัน เดี๋ยวเรามาหาเป็นทางด้านเป็นที่สร้างบ้านนะคะ เห็นผมไปดู ผมไปดูช่องหนึ่งมาแล้วเขาหาที่สร้างบ้านเป็นที่สวยๆเจอ ตอนนี้เราต้องอยู่แถวๆตรงสิบแปดสิบ น่าอยู่ด้านบนมากกว่า เออไปหาด้านบนกัน ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันอยู่ไหนกันแน่ เสียงนกอาจจะดังนิดนึงนะฮะมันจะร้อง กึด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 อยู่นั่นแหละครับ แล้วเราบินเลียบชายหาดไป ถ้ามีตัวอะไรน่าสนใจก็จะจับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอากลับบ้านได้ไหม อาจจะสร้างบ้านหลังเล็กๆเอาไว้ โอ้ยดอกสีม่วง แต่ไม่กล้าเก็บ เมื่อกี้บินไปดูมาแล้วมี ปลาปิรันย่า ไม่กล้า พูดด้านล่างมี มีแพะด้วย ใช่ไหม โอ้มา อุ้ย สีสวยมาก อู้ดูมาสิ จับไหมอ่ะ อยู่ใกล้คอยาวอ่ะกลัวยิงโดนคอยาวแล้วตายแน่เลย ไปดีกว่า แล้ววนกลับมาค่อยมาจับ อ่า สวัสดีค่ะ